ยินดีต้อนรับกลับสู่ Motor Road Review ที่นี่คือสถานที่ที่รถยนต์มีชีวิตจริงๆ ตั้งแต่ความเร็วไปจนถึงสไตล์ ตั้งแต่ความหรูหราไปจนถึงพลังเรารีวิวให้ครบทุกอย่างเอาแล้วออกสู่ถนนแล้วเริ่มต้นการเดินทางของเราวันนี้กันเลย วันนี้เรามีโอกาสพิเศษที่จะพาไปสัมผัสกับสุดยอดยนตรกรรมที่ไม่ได้เป็นแค่รถ แต่เป็นเหมือนบ้านเคลื่อนที่ที่รวมทั้งความหรูหรา ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยไว้ในคันเดียว นี่คือ Mercedes Motorhome รุ่นปี 2026 ที่กำลังสร้างกระแสในวงการยานยนต์และการท่องเที่ยวระดับโลก เมื่อมองจากภายนอกสิ่งแรกที่สะดุดตาคือดีไซน์ที่มีความทันสมัยและโดดเด่น Mercedes ไม่ได้ออกแบบให้มอเตอร์โฮมคันนี้เป็นเพียงรถบ้านธรรมดาแต่เป็นเหมือนเรือยอชบนถนนตัวถังถูกสร้างด้วยวัสดุที่มีความแข็งแรง น้ำหนักเบาและมีเส้นสายที่หรูหราพร้อมไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่มีลายเซ็นเฉพาะตัวด้านหน้ารถถูกออกแบบให้ลู่ลมมากขึ้น ลดแรงต้านอากาศเวลาเดินทางใกล้บวกกับล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ช่วยเพิ่มเสน่ห์ให้กับภาพลักษณ์โดยรวม ส่วนด้านหลังและด้านข้างถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้จริง ทั้งประตูสไลด์อัตโนมัติบันไดไฟฟ้าที่กางออกเองเมื่อคุณก้าวลง และช่องเก็บของจำนวนมากสำหรับการเดินทางไกล สีตัวถังมีให้เลือกหลายโทนตั้งแต่สีเงินเมทัลลิกจนถึงสีทูโทนพิเศษที่ทำให้รถคันนี้ดูโดดเด่นไม่เหมือนใคร ก้าวเข้ามาภายในแล้วคุณจะสัมผัสได้ถึงโลกอีกใบที่เต็มไปด้วยความหรูหรา interior ของ Mercedes Motorhome 2026 ใช้วัสดุระดับพรีเมียมทั้งหมดตั้งแต่หนังแท้คุณภาพสูงไม้จริงไปจนถึงอลูมิเนียมขัดเงาพื้นที่ภายในถูกออกแบบอย่างชาญฉลาดเพื่อให้ใช้งานได้สูงสุด มีทั้งห้องนั่งเล่นขนาดกว้างที่สามารถปรับเป็นโต๊ะรับประทานอาหารได้ เตียงนอนที่กว้างขวางและนอนสบายเหมือนโรงแรม 5 ดาวไปจนถึงห้องครัวที่ครบครันด้วยเตาไฟฟ้า เตาไมโครเวฟและตู้เย็นขนาดใหญ่ สิ่งที่น่าทึ่งคือเทคโนโลยีสมาร์ทโฮมที่ถูกรวมเข้ามา คุณสามารถควบคุมไฟฟ้าเครื่องเสียงระบบปรับอากาศและแม้กระทั่งม่านบังแดดผ่านแอปพลิเคชันหรือหน้าจอสัมผัสที่ติดตั้งในตัวรถ ระบบเสียงรอบทิศทางจาก Burmester ทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความบันเทิงและบรรยากาศที่สมบูรณ์แบบ มาพูดถึงสมรรถนะกันบ้าง Mercedes Motorhome รุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ดีเซลไฮบริดเทอร์โบที่ถูกพัฒนาใหม่ ให้ทั้งพลังงานที่แรงและประหยัดน้ำมันอย่างเหลือเชื่อ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่กว่า 350 แรงม้าและแรงบิดที่มากพอจะขับขึ้นเขาหรือทางชันได้สบาย ระบบเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีดทำงานนุ่มนวลไม่มีสะดุดพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่ปรับให้เข้ากับสภาพถนนได้ทุกแบบ ไม่ว่าจะเป็นถนนลาดยางทางดินหรือแม้แต่ทางหิมะ ด้านความปลอดภัย Mercedes ไม่เคยทำให้ผิดหวังรถคันนี้ติดตั้งระบบช่วยเหลือการขับขี่เต็มรูปแบบ ตั้งแต่ระบบเบรกอัตโนมัติระบบช่วยควบคุมเลนระบบควบคุมความเร็วอัจฉริยะไปจนถึงกล้อง 360 องศาที่ช่วยให้คุณจอดได้อย่างมั่นใจ แม้ว่ารถจะมีขนาดใหญ่ก็ตาม อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้หลายคนประทับใจคือการเก็บเสียง Mercedes ใช้เทคโนโลยีฉนวนกันเสียงขั้นสูงทำให้แม้คุณจะขับด้วยความเร็วสูงบนทางหลวง ก็ยังรู้สึกเงียบและผ่อนคลายภายในห้องโดยสาร และแน่นอนสิ่งที่หลายคนอยากรู้ก็คือเรื่องราคา Mercedes Motorhome 2026 เปิดตัวมาพร้อมกับราคาที่สมกับความเป็นรถหรูระดับเรือธง โดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 18 ล้านบาทไทย และสามารถพุ่งไปสูงกว่านั้นขึ้นอยู่กับการเลือกออปชันและการตกแต่งภายใน ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมกับสิ่งที่คุณได้รับ ทั้งบ้านเคลื่อนที่หรูหราสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย สรุปแล้ว Mercedes Motorhome รุ่นปี 2026 ไม่ใช่แค่ยานพาหนะสำหรับการเดินทาง แต่เป็นการยกระดับประสบการณ์ชีวิตบนท้องถนนให้กลายเป็นความหรูหราและอิสระอย่างแท้จริง สำหรับใครที่รักการท่องเที่ยว รักความสบายและอยากมีบ้านที่เคลื่อนที่ไปได้ทุกที่ นี่คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบ นี่แหละครับคือรีวิวเต็มๆของ Mercedes Motorhome 2026 จาก Motor Road Review ขอบคุณที่ติดตามรับชมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดการรีวิวรถใหม่ๆจากเราแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า